지난 한숨일 뿐 과거는 there is no more. 한 번 더 you light up my life. 네 품에서. What you waiting for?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  한 번 더 you light up my life. 네 품에서. What you waiting for? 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 What you waiting for?
그동안 has passed away. 아직 누군가에게 들킬까 숨을 참아. No lie. 그 시간 내가 토해냈었던 영광 그 속에서 아주 작은 나의 꿈을 찾아 Go deep 더 깊게 더 크게 숨을 들이마셔. 차갑고 뜨겁다는 것은
ที่สำคัญมากไปกว่านั้นครับ ผมได้ดูสคริปต์ก่อนขึ้นเวทีเมื่อตะกี้นี้ คือต้องบอกว่าต้องตื่นเต้นมากๆ ใช้คำนี้เลยนะครับ เพราะว่าเรื่องราวการมาเมืองไทยของเขานี่ไม่ธรรมดาเลยครับ อยากให้เขาเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าการมาเมืองไทยครั้งนี้มีอะไรพิเศษบ้างครับ
그쵸. 이제 보통 이제 예전에는 이제 뭐 공연을 하고 돌아가던가 뭐 그렇게 했었는데
네 네
이번에는 그게 아니라 정식으로 이제 태국에서 활동을 좀 길게
네
좀 지내면서 하려고 이렇게 또
네.
찾아왔습니다.
คือทุกคนก็น่าจะทราบนะคะว่าแต่ก่อนเนี่ยคือผมมาประเทศไทยก็คือจะมาแสดงมา perform แป๊บนึงแล้วก็
เด
กลับเกาหลีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าครั้งนี้พิเศษมากๆคือจะทำงานกิจกรรมในประเทศไทยค่ะ
เด กิจกรรมอันนั้นใช่เกี่ยวกับอัลบั้มใหม่ล่าสุดในวันนี้ป่ะครับ
네, 그럼요. 당연하죠. 네.
แน่นอนค่ะ
งั้นแสดงว่าต่อจากนี้จะมีการโปรโมทอัลบั้มนี้ที่เมืองไทยด้วยใช่ไหมครับ
네, 네, 그럼요. 네, 활동도 하고 뭐
แน่นอนครับ
홍보도 하고, 네, 열심히 되는 건 다 열심히 해보겠습니다.
โปรโมทอัลบั้มในประเทศไทยด้วยแล้วก็งานอะไรก็ได้ผมจะขยันตั้งใจทำทุกงานเลยครับ
ไม่ใช่ เอ้ยได้ทำแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ได้ข่าวว่าสาเหตุที่มาเปิดตัวอัลบั้มนี้ในประเทศไทย พร้อมกับมีความพิเศษเกิดขึ้นในประเทศไทย นั่นคือมีเพลงไทยอยู่ในอัลบั้มด้วยใช่ไหมครับ
네, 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 맞습니다.
ใช่ครับ
มีเพลงไทยอยู่ในอัลบั้มบอกอย่างนี้ครับพี่พี่สื่อมวลชนครับไม่ใช่มีแค่เพลงไทยนะครับยังมีเพลงทั้งเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยมีทั้งเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นด้วยแต่ที่แน่ๆอังกฤษกับญี่ปุ่นเราพักไว้ก่อนเราย้อนกลับมาที่เพลงไทยก่อน ยูชอนชี ตอนอัดเพลงไทยนี่ มีความยากง่ายหรือลำบากยังไงไหมครับเวลาอัดเพลงไทย เด็ก
진짜 어려워요.
คือจะบอกให้เลยว่ายากมากเลยครับ
그 무슨 약간 그 한글로 쓰면은 크름이라고 쓰는데 끌름이라고 읽어야 되고 막 그런 것들이 좀 어렵더라고요. 네.
คือมันยากตรงที่ว่าเอ๊ะเราก็ร้องเพลงตามที่ทีมงานเขาเขียนเป็นภาษาเกาหลีไว้ให้อะค่ะตัวภาษาไทยพอออกแล้วมันไม่ใช่อะก็คือต้องร้องใหม่ก็คือบอกได้เลยว่ามันยากจริง
เด็ก นานไหมครับในการอัดเพลงไทยเวอร์ชันนี้ใช้เวลานานไหม
네, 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 네.
ๆใช้เวลานานครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนเด็ก
근데 이제 앞으로 근데 좀 더 자주 하다 보면 좀 더 적응이 될 것 같아요.
เนี่ย
네.
แต่ผมเชื่อว่าผมก็จะคุ้นเคยกับภาษาไทยมากขึ้นเพราะว่าผมจะมีโอกาสพูดภาษาไทยเรียนภาษาไทยมากขึ้นนะครับ
มีคนจะสอนไหมครับขอดูมือคนสอนหน่อยครับผม <laughs> คุณครูภาษาไทยเต็มเลยครับสนใจเลือกได้เลยนะครับ
เรียน ภาษาไทย ครับ
มากไปกว่านั้นมีความกังวลใจอะไรไหมครับเวลาร้องเพลงไทยกลัวว่า แฟนๆจะชอบหรือไม่ชอบหรือยังไงไหมครับมีความกังวลอะไรอย่างนี้ไหมครับ
노래할 때요? 노래를 할 때 잘 못하면 좀 있죠.
มีกังวลนิดนึงมี
좀 최대한 그러니까 외국인이 부르는 것처럼 들리고 싶지가 않아서 네, 그 부분 좀 신경 쓰이긴 해요.
เนี่ย เนี่ย คือบอกตรงๆผมไม่อยากแบบร้องเพลงให้ทุกคนฟังแล้วก็อ๋อคนเกาหลีร้องเพลงไทยคืออยากให้คนฟังเพลงแล้วแบบเฮ้ยอันนี้คือยูชอนร้องจริงๆหรอคือแบบเป๊ะจังเพราะจังอะไรอย่างงี้ดีกว่าก็เลยแบบขยันเต็มที่อะค่ะ
จริงๆคำถามนี้ที่ผมถามไปเนี่ยคือผมแค่อยากจะบอกเขาว่าเขาไม่ต้องกังวลเลยครับว่าแฟนๆจะชอบหรือไม่ชอบแค่ความตั้งใจที่เขาร้องเพลงไทยในทุกๆคำที่ออกมาในเพลงนี้แล้วเป็นเพลงพิเศษที่เป็นเวอร์ชันภาษาไทยทุกคนที่นี่ก็ดีใจมากแล้วครับ
아, 아니. 이왕 하는 거면 잘해야 될 것 같아
เขาบอกว่าผมก็เข้าใจนะครับแต่คืออย่างน้อยเรามีโอกาสร้องเพลงไทยเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดอะครับ
เวอร์ชันที่ผมว่าดีที่สุดแน่นอน
최고일 거라고 믿는데 최고.
요.
네, 열심히 열심히. 네.
ปรบมือเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยได้ไหมครับ ทุกคนรอฟังอยู่นะครับ เด็แต่นอกจากนี้ครับผมย้ำตรงนี้คุณผู้ชมครับพี่ๆสื่อมวลชนครับไหนๆวันนี้ก็ถือเป็น big day แล้วเป็นวันสำคัญแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆมาฝากแฟนๆแล้วก็พี่สื่อมวลชนที่นี่ ขออนุญาตยูชอนด้วยนะครับ ที่จะเอาเบื้องหลังการร้องเพลงไทยมาเปิดให้แฟนๆได้ดู นี่
진짜
จริงเหรอ
예.
นิดนึงโอเคไหมครับ
아, 나중에 완성본을 들으시는 게 나을 것 같은데.
รอให้ฟังเวอร์ชันแบบเต็มๆดีไหมอ่ะ
ร้องเต็มๆหรือว่าจะดูเบื้องหลังดีครับให้เลือกครับ
ดู behind ละกันครับ
งั้นทุกคนครับปรบมือให้กับเบื้องหลัง VTR ชุดนี้นะครับเชิญครับ
และเข้าใจ เรื่องของความทรงจำตอนหลัง Very close, very close. Let's try one more time.
어?
กันนี้
짧네, 짧네.
กันนี้
그 짧네.
สั้นๆแบบนี้โอเคมาก
แม่ก็ไม่จะได้ดูยาวกว่านี้คือบรรยากาศหลังจากนี้เป็นยังไงครับให้เขาเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
다
เด
즐거웠어요. 네.
สนุกสนานมากเลยครับ
네. 근데 뭐 어렵긴 한데 그래도 즐겁게. 네.
บอกตรงๆภาษาไทยยากนะครับแต่ว่าคือตอนที่ไปอัดเพลงอะครับคือสนุกจริงๆครับ
ครับ ครับ เราจะได้ฟังเวอร์ชันเต็มๆเลยเมื่อไหร่ครับยูชอน
풀 버전이요? 아, 라이브로 말씀하시는 거죠? 그쵸?
ร้องสดใช่ไหมครับที่ทุกคนอยากฟัง
28 이제 28일 날, 네.
เต็มๆเลยครับเมื่อไหร่ครับ เด็ก
그쵸, 다음 이제 28일 날, 오는 28일 날, 네, 여러분들께, 네, 열심히 연습해서 불러보겠습니다.
ผมจะขยันซ้อมนะครับแล้วก็ร้องสดๆให้ทุกคนฟังแบบเต็มๆเลยในวันที่ 28 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับเป็นมินิคอนเสิร์ตเองครับ
พร้อมจะไปดูกันไหมครับ พร้อมไปให้กำลังใจกันไหมครับเอาปรบมือเป็นกำลังใจให้กับยูชอนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
네.
จะมีคนไปดูแล้วก็ไปฟังเยอะมากนะครับยูชอนครับต้องพยายามนะครับ เด็ก
네, 네, 네.
กดดันศิลปินนะครับ ยูชอนชิเนื่องจากว่าอัลบั้มนี้มีชื่อ title ว่า Remind
네, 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 네.
อยากรู้ความหมายของชื่อ title อัลบั้มว่า Remind ยูชอนกำลังหมายถึงอะไรครับ
그 단어 그대로 reminding의 그 remind지만 그쵸, 제가 그동안 이제 예전의 그런 감정들 그리고 그런 고마움 그리고 다시 그렇게 열심히 또 하자라는 그런 것들을 다시 좀 되새기고
네.
네, 그렇게 좀 시작을 하는 그런 의미로 네, Remind라고.
네. ก็คือตัวคำภาษาอังกฤษนะครับ remind นั่นเองนะครับ
ครับ
แต่ก็คือในเพลงนี้ถ้าทุกคนลองฟังดูทั้งอัลบั้มนะครับ คือมันก็จะมีความรู้สึกที่ผมมีอยู่กับแฟนคลับ แล้วก็ความขอบคุณที่ผมอยากมอบให้กับแฟนคลับอะครับผมเรียกได้ว่าอัลบั้มนี้คืออดีตปัจจุบันแล้วก็เป็นผมในอนาคตที่มั่นใจว่าจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมอะครับ
อืม
แล้วก็คือการเริ่มต้นใหม่ๆด้วยอะครับ
โอ้ความหมายสุดยอดมากเลยปรบมือให้กับคำว่า remind นิดนึงนะครับ
ขอบคุณครับ
ทุกคนจะเป็นกำลังใจให้กับเขาตลอดไปไม่ต้องห่วงนะครับ เด็ก แล้วทีนี้ไม่ได้หมดแค่นี้ครับ เนื่องจากว่าระยะเวลาที่เขามาอยู่ที่เมืองไทยในครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะระยะเวลานานกว่าทุกครั้งพอสมควรเนาะ ยูชอนเป็นคนที่ร้องเพลงเก่ง อันนี้ทุกคนทั่วทั้งโลกรู้ดี ยูชอนเป็นคนที่เป็นนักแสดงที่เก่ง อันนี้ทั่วโลกก็รู้ดีนะครับ มีโอกาสไหมครับที่เราจะได้ เห็นยูชอนในช่วงนี้เล่นละครไทยบ้าง อยู่นานเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ รับบทรับเชิญหรือเป็นบทพระเอกมีโอกาสไหมครับ เพราะว่าภาษาไทยเขาแข็งแรงมากแล้วตอนนี้ เด็ก
아,
진짜
마음은 <laughs> 지금 생각을 하는 게 마음은 당연히 하고 싶은데
네.
현실적인 것과
네.
이제 언어적인 그런 거를 이제 생각을 하는데 뭐 이제 대본이 나와 있고 뭔가 그걸 외워, 그쵸?
네.
뭐 어느 나라에서든 대본을 외워서 하는 거니까 재밌을 것 같긴 하네요.
네. เขาบอกว่า คือ ผมอะถ้าถามว่าอยากทำไหมอยากทำมากๆอยากลองมากๆนะครับถ้ามีโอกาสแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็
อืม
ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็น่าจะยากแต่บทถ้ารับบทนะครับคือบทละครอะจะเป็นที่ไหนก็ได้เขาก็ต้องจำเอาถูกไหมครับจะเป็นภาษาอะไรก็ได้ทุกคนก็ต้องจำอะเวลาแสดง
เด้เด้เด้
ผมว่า ก็น่าลองดูนะครับถ้ามีโอกาสแน่นอนเลยครับ
เอาละครับเดี๋ยวผมช่วยอีกแรงนะครับผ่านพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับผู้จัดครับไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็ตาม ในระยะนี้ ยูชอนชีของผมนะครับ พร้อมรับทุกบทนะครับผมเพราะฉะนั้นติดต่อมาได้เลยครับความจำยูชอนผมนี่บอกเลยสบายมากเรื่องภาษาหายห่วงผมฝากให้เรียบร้อยแล้ว เด็ก เด็ก
감사합 ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับพี่ๆสื่อมวลชนครับแน่นอนว่าวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ เราจะมีมินิคอนเสิร์ตและก็เป็นงานเปิดอัลบั้มของเขาด้วยนะครับ อยากให้ยูชอนได้ฝากพี่ๆสื่อมวลชนและก็แฟนๆเกี่ยวกับงานในครั้งนี้ วันที่ 28 พฤศจิกายนอีกสักครั้งหนึ่งเชิญครับ
그쵸. 사실 좀 더 빨리 뵙고 싶었는데 요 즘 COVID 19 때문에 19 때문에 좀 많은 분 들이 좀 다들 힘드시겠지만
네. 네. 네.
이렇게라도 좀 시간이 마련돼서 오늘 진짜 진심으로 다행이라고 생각을 하 고 18일 날 여러분들하고 진짜 저도 엄청 기대를 많이 하고 있어요.
네. 네.
이 거 보통 한번 하고 다시 아, 괜찮아요.
네.
정말 이번에 태국을 넘어올 때 정말 진심으로 이제 활동을 한다라는 마음 을 제대로 먹고 왔기 때문에
네. 네.
그동안에 물론 그동안에 이제 뭐 공연을 하고 이제 돌아가고 그 런 것도 있었겠지만 그때랑은 좀 마음이 많이 다른 것 같아요.
네. 네.
그래서 진짜 이번 활동도 그렇고 28일 날 공연도 그렇고 여러분들하고 정말
네.
진짜 좋은 시간 많이 가질 수 있을 것 같고 저 도 열심히 활동하겠습니다.
네. เขาบอกว่ารู้สึกขอบคุณมากๆที่ผมได้มีโอกาสนี้ที่ได้อยู่ในประเทศไทยตอนนี้ที่ได้เจอทุกคนแบบนี้ในช่วงโควิด
ครับ เด เด
-19 คือบอกได้เลยว่าผมอะที่จริงอะอยากรีบมาหาทุกคนแต่ด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้คือได้ช่วงจังหวะเวลาคือตอนนี้
พอดีเลย
ใช่แต่คือรู้สึกขอบพระคุณมากๆที่ทุกคนให้โอกาสผมแบบนี้ในประเทศไทยอะครับคือบอกได้เลยว่าการมาประเทศไทยครั้งนี้จะแตกต่างกับครั้งก่อนๆที่เคยมาผมว่าใจที่ผมมีให้กับงานครั้งนี้การมาประเทศไทยครั้งนี้อะบอกได้เลยว่าผมมั่นใจจริงๆว่าผมจะทำเต็มที่แล้วก็สนุกสนานมากๆเลยอะครับผมก็เลยอยากสัญญากับทุกคนว่างานในวันที่
เด
28 พฤศจิกายนนะครับทุกคนจะมีความสุขแน่นอนสนุกสนานแน่นอนเลยครับ
ครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมครับหยิบมือถือขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ล็อกวันเอาไว้ 28 พฤศจิกายนเรามีนัดกันที่นี่นะครับเราจะมีความสุขกันที่นี่ไปพร้อมๆกับศิลปินที่ทุกคนชื่นชอบและก็ให้การสนับสนุนเขาในครั้งนี้ด้วยนะครับวันนี้เวลาอาจจะน้อยนิดนึงครับแต่ว่ายังไงก็ตามแต่ครับทุกอย่างที่ฝากในวันนี้คือความตั้งใจของผู้ชายคนนี้จริงๆเกิน 100% แน่นอนสำหรับการทำงานในเมืองไทยในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ PARK YU CHUN ด้วยนะครับวันนี้ปรบมือดังๆให้กับPARK YU CHUN ดังๆเลย